สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยากกินสตรอเบอรี่นะครับ แต่ว่ามีวิธียังไงที่จะได้กินสตรอเบอรี่แบบอยู่ที่บ้านเราเองอะเราไม่ต้องเดินทางไปนู่นถึงเชียงใหม่เชียงรายนะ อยู่ที่บ้านเราเนี่ย เราก็สามารถกินสตรอเบอรี่ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยนะครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปตลาดนะครับ <laughs> แล้วก็เล็งหาต้นสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็เอามาปลูกนี่ครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับสตรอเบอรี่นี่เห็นไหมเป็นดอกแล้วเนี่ยครับ คุณผู้ชม ต่อไปมันก็จะเป็นผลสตรอเบอรี่ออกมา แล้วก็ที่จริงมันตอนที่เราเอามานะนี่มันเป็นแบบนี้นี่เป็นถุงมาแบบนี้นะ แล้วเราก็เอามาปลูกในกระถาง ปลูกกระถางนะครับ นี่เห็นไหมลูกสตรอเบอรี่ลูกเล็กๆนี่เห็นไหมมีลูกแล้วลูกเล็กๆเราก็เอาลงกระถางปลูก นี่เลย นี่เราก็ผสมดินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาดินใส่ให้มันเต็ม นี่ลูกสตรอเบอรี่เห็นไหมอันนี้ดอกมัน นี่ดอกที่ยังไม่ ดอกเพิ่งบานใหม่ อันนี้ดอกที่พร้อมที่จะติดลูกแล้วเรียบร้อย นี่ก็เอาไปเก็บรวมกันไว้ตรงโน้นนะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินสตรอเบอรี่ที่เราปลูกเองนะครับ แล้วเราก็จะมาปลูกต้นต่อไปนะครับ ต้นที่3เราก็ผสมดินนะครับ ผสมดินเหมือนเดิม ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ได้ดินมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ อันนี้เป็น ก้นหลุมนะ เราก็จะให้เขาอยู่ประมาณนี้แหละ ประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็ ปาดถุงพลาสติกออก เราจะย้ายเขาไปอยู่ในกระบะ อย่าให้ดินแตกนะครับนี่ เพราะว่ารากเขาจะขาด นี่รากเขา ก็เอาใส่ในนี้เลย นี่มันก็จะพอดีกัน กับกระถางอันนี้ แล้วก็เอาดินที่เหลือ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โอเค เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ต่อไปก็รดน้ำ จากนั้นก็ทำการรดน้ำ
1 hour later.
จากนั้นสิ่งที่เราฝันไว้ก็กลายเป็นจริงแล้วครับคุณผู้ชม สตรอเบอรี่ ที่เราปลูกไว้ ได้ผลผลิตเรียบร้อยครับ เราก็เอามากินได้เลย เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย